นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่สอง ของใครคะเนี่ย ของธนกรธนกรถูกต้องไหมคะ ถูกต้องตรงนี้เรียบร้อยไหม เรียบร้อยแต่ยังทำเป็นบรรทัดเดียวเหมือนเดิมจริงๆแล้วครูขอสองบรรทัดจะสวยงามกว่าของธนกรถูกต้องไหมคะถูกต้องธนกรใช้วิธีคูณแบบนี้นะคะถูกต้องเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะขอคนต่อมาของใครคะ ของ ยังไม่ใช่ของปนายแต่เป็นของธนกร ใช่ไหมคะ เอาของธนกรไปแล้วอันนี้เป็นของใครคะ ของ สอนชัยนะคะของสอนชัยถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะแต่ของสอนชัยเดี๋ยวไม่เว้นบรรทัดเดี๋ยวเว้นบรรทัดให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่คำตอบออกมาเป็นอย่างไร ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะเอามาดูของคนต่อมาเป็นของปนัยส่งมาคนแรกเลยปนัยลืมไปนิดหนึ่งว่าหนึ่งลบออกซะศูนย์ต้องเหลือ หนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปนัยต้องกลับไปแก้ไขให้ถูกต้องข้อนี้ไม่ถูกนะขอแก้ไขนะคะ ผ่านได้ยัง อ่าตอนนี้ใครรู้ว่าตัวเองผิดแก้ไขเลยค่ะขอกลับไปที่สไลด์ค่ะ ครูขอไปข้อต่อไปเลยนะคะ ได้เรียนเขียนโจทย์ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สามห้านาทีค่ะอย่างรวดเร็ว ข้อที่สามค่ะ ตัวตั้งสี่หลักตัวหารสองหลัก ข้อนี้ใครได้ผลหารแล้วคะผ่านไปสองนาที ใครได้ผลหารแล้ว เหลืออีกสามนาทีสำหรับข้อที่สามค่ะ นักเรียนได้ผลหารยังคะ ไหนใครได้ผลหารแล้ว มีพานิดา ดารุณี ปาลพี วีรวัฒน์ นักเรียนคะใครยังไม่ได้ผลหารไม่เป็นไรนะคะหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์ค่ะช่วยตอบค่ะเพราะว่าเวลาครูเหลือประมาณห้านาทีนะคะครูอยากให้ข้อนี้เสร็จเลยนักเรียนจะได้กลับไปทำการบ้านนะคะหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์หมดทุกคนเลยค่ะยังไม่เสร็จไม่เป็นไร ช่วยตอบด้วยตัวหารทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ สี่สิบหกนำสี่สิบหกไปหารสามในหลักพันได้หรือไม่ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะกระจายสามในหลักพันให้เป็นหลักร้อยกลายเป็น สามสิบสามนะคะสี่สิบหกหารสามสิบสามในหลักร้อยได้หรือไม่ ไม่ได้เราต้องกระจายให้เป็นหลักอะไรคะ จะได้เป็น สามร้อยสามสิบห้าในหลักสิบสี่สิบหกหารสามร้อยสามสิบห้าได้หรือยัง ได้แล้วนึกถึงวิธีอะไร ประมาณก็คือนำตัวหารตัวแรกคือเลขอะไร ไปหารตัวตั้งตัวแรกคือเลข หารได้ไหมคะ ไม่ได้หารสองหลักเลยคือ สามสิบสามไปท่องสูตรคูณแม่สี่สี่อะไรได้สามสิบสาม ไม่มีเอาใกล้เคียง โอ้ดีมากค่ะสี่อะไรได้สามสิบสองล่ะ สี่แปดได้สามสิบสองนักเรียนก็ลองนำตัวหารไปสร้างสูตรคูณโดยคูณด้วยแปดก่อนก็คือคูณด้วยตัวประมาณที่เราได้เมื่อสักครู่นี้ช่วยหน่อยค่ะ แปดคูณหกได้ แปดคูณหกได้ สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ยกนิ้วไว้ต่อไปค่ะสี่คูณแปดขอโทษนะคะแปดคูณสี่ได้ สามสิบสองทดอีก รวมเป็น สามสิบหกเพราะฉะนั้นถ้าแปดครั้งได้สามร้อยหกสิบแปดเกินสามร้อยสามสิบสามไหม แปดครั้งไม่ได้ต้องลดลงเหลือ เจ็ดก็กลายเป็นสี่สิบหกคูณด้วยเจ็ดช่วยคูณหน่อยค่ะเจ็ดคูณหกได้ ใส่ ทดสี่ยกนิ้วไว้ค่ะต่อไปเจ็ดคูณสี่เป็น ทดอีกสี่รวมเป็น สามสิบสองเพราะนั้นเจ็ดครั้งได้สามร้อยยี่สิบสองเกินไหม เจ็ดครั้งได้เราจะใส่เลขเจ็ดให้ตรงกับ หลักสิบในเลขห้าเสร็จแล้วใส่สามร้อยยี่สิบสองแบบนี้ค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นช่วยลบหน่อยค่ะ ห้าลบออกซะสองเหลือ สามลบออกซะสองเหลือ หนึ่งสามลบออกซะสามเหลือ โอ้สามคนน่ารักมากเลยนะคะไม่ใส่ต่อไปสิบสามตัวนี้อยู่ในหลักสิบเราต้องกระจายเป็นหลักหน่วยก็คือเลข แปดนะคะจะได้เป็นหนึ่งร้อยสาม นำสี่สิบหกไปหารหนึ่งร้อยสามสิบแปดได้ไหมคะ ได้ได้แล้วนึกถึงวิธีอะไร ประมาณคือนำตัวหารตัวแรกคือเลข ไปหารตัวตั้งตัวแรกคือเลข หนึ่งหารได้ไหม ไม่ได้หารสองหลักเลยก็คือไปหาร สิบสามสี่อะไรได้สิบสามเอาใกล้เคียงไม่เกิน โอ้เก่งมากเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองไปสร้างสูตรคูณซิสามครั้งก็เป็นสี่สิบหกคูณด้วยสามนักเรียนก็นับขึ้นไปนะคะเป็นสี่สิบหกคูณด้วยสามนับไปกี่ช่อง คูณด้วยหกคูณด้วยห้าคูณด้วยสี่คูณด้วยสามช่วยคูณหน่อยค่ะสามคูณหกได้ สิบแปดใส่แปดทดหนึ่งทดนิ้วไว้ค่ะสามคูณสี่ได้ สิบสองทดอีกหนึ่งเป็น สิบสามเพราะฉะนั้นเป็นยังไงพอดีไหม อ่าเราจะได้สามครั้งเขียนหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะลบกันเหลือศูนย์แสดงข้อนี้มีเศษไหม ไม่มีนักเรียนก็ไปสรุปเลยว่า สามพันสามร้อย ห้าสิบแปด หารด้วยสี่สิบหกเท่ากับ อ่าเจ็ดสิบสามทุกคนตอบค่ะตอบเจ็ดสิบสาม อยากทราบว่าถูกต้องหรือไม่ต้องไปตรวจคำตอบตรวจคำตอบเราจะใช้ผลหารก็คือเจ็ดสิบสามคูณด้วยตัวหารก็คือสี่สิบหกเท่ากับใส่ตัวตั้งได้เลยไหม ไม่ได้ต้องไปคูณให้เห็นจริง คูณเร็วหน่อยนะคะเวลาหมดนะคะเอาเจ็ดสิบสามตั้งคูณด้วย สี่สิบหกเริ่มแรกเลยนำหกไปคูณกับ อ่าเจ็ดสิบสามโดยเริ่มคูณที่สามก่อนหกคูณสามเป็นสิบแปดใส่ ดีมากค่ะหกคูณเจ็ดได้ ทดอีกหนึ่งเป็น ต่อไปเป็นหน้าที่ของหลักสิบสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ สี่สิบมีศูนย์ไหม มีใส่ศูนย์ในไว้ก่อนเสร็จแล้วนำสี่ไปคูณกับสามได้ ดีมากกายสิทธิ์ใส่สองทด หนึ่งค่าทดหนึ่งใส่ทดหนึ่งด้านบนสี่คูณเจ็ดได้ ทดอีกหนึ่งเป็น เสร็จแล้วเรานำทั้งสองบรรทัดบวกกันแปดบวกด้วยศูนย์เท่ากับ สามบวกด้วยสองเท่ากับ สี่บวกด้วยเก้าเท่ากับ ใส่สามทด สองในหลักพันไม่มีตัวบวกทดอีกหนึ่งเป็น เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด นักเรียนก็นำไปใส่ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด เสร็จแล้วตรวจสอบเท่าตัวตั้งไหม เท่าแสดงว่าถูกต้องโหนักเรียนชายนะคะด้านซ้ายมือของครูมีพงศธรภัยชยนธนากรพร้อมด้วยกายสิทธิ์ มาเครื่องร้อนตอนสุดท้ายน่าจะต่อสักหน่อยไหม ต่อนะคะเครื่องร้อนตอนสุดท้ายตอบได้เป๊ะเลย ใครสงสัยบ้าง ทำไมสงสัยวันนี้การบ้านสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ นักเรียนจดเลยค่ะ หน้าเก้าสิบ ข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สังเกตวันนี้นักเรียนดีใจมากเลยกันบ้านสี่ข้อเพราะปกติครูให้สองข้อสามข้อวันนี้สี่ข้อดีใจมากเลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู